สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ ทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Next-Gen Ranger ตัวนี้เป็นตัว XLS นะคะ เป็นตัว Double Cab เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 879,000 บาทนะคะสำหรับเจ้า XLS เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดคันนี้นะคะ สำหรับตัว Double Cab XLS นะคะ ตัวนี้มีโปรโมชั่นดีๆ พิเศษชุดแต่งรอบคันกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองรถ 4 ประตู ราคาเบาๆ จับต้องได้ง่ายนะคะ ทักมาสอบถามหน่อยได้เลยนะคะ ก่อนไปรับชมคลิปนะคะ หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สีเทา ตัดกับสีดำเงานะคะ พร้อมกับโลโก้ม้านะคะ เป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD นะคะดำตัดแดงนะคะ ตัวนี้พร้อมกับไฟหรี่เป็นแบบ LED ให้กับลูกค้าถึง 3 ดวงเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะว่าจะให้เดินไฟก็ได้หรือไม่เดินไฟก็ได้นะคะ ไฟมีให้เลือก 2 สีนะคะ สีขาวกับสีเหลืองนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะคะ พร้อมติดตั้งครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้พร้อมไฟหรี่ เป็นพร้อมไฟวิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวนี้เป็น signature ของ Ford เราเลยนะคะ หรือเรียกกันอีกอย่างนึงว่าไฟ C Cam นะคะ ตัวนี้แล้วก็ ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ชายกันชนด้านหน้าเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับตะขอรากจูงด้านล่างนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกแต่งเป็นอะไรไปบ้างนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะคิ้วล้อของเขานะคะ เป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่สีดำด้านนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบเรียบนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาดูในส่วนของล้อแม็กกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้ล้อแม็กของเขานะคะ จะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาดใหญ่ 20 นิ้วกันไปเลยนะคะ พร้อมกับยางซูเมกนะคะ เป็นของ All Terrain นะคะ ตัวนี้แล้วก็ เปลี่ยนปีกนกโยงนะคะ ปรับองศานะคะ แล้วก็ยกหน้า 2 หลัง 2 กันไปเลยนะคะ ล้อแม็กลูกค้าเลือกสไตล์เป็นแบบสี two-tone นะคะดำตัดแดงนะคะ ตัวนี้เวลาวิ่งจะทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แก้มข้างของเขานะคะ พร้อมกับโลโก้คำว่าเทอร์โบ กระจกมองข้างสี ดำนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ตัวนี้ ติดตั้งราวหลังคานะคะ เป็นสีดำคิ้วกันสาดติดตั้งให้นะคะ ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็เบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งให้อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเลือกแบบเรียบๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็บันไดข้างเป็นสีดำพร้อมกับแถบกันลื่นนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะหล่อขนาดไหนนะคะ ตัวนี้เริ่มจากไฟท้ายของเขานะคะ จะมาพร้อมกับครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็ฝาครอบท้ายนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นเว้าโลโก้นะคะ ตรงกลางนะคะ ตัวนี้พร้อมกับฟอนต์อักษร FORD ดำขอบแดงนะคะ ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ สัญลักษณ์คำว่า Ranger นะคะ เป็นอักษรอะคริลิกนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้แล้วก็ ตัวฝาท้ายของเขานะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกแบบ ดวงที่ 3 เป็นแบบ LED นะคะ ตัวนี้แล้วก็ฝา ท้ายของเขานะเปิดง่ายดายมากเลยค่ะ แล้วก็กันชนท้ายขนาดใหญ่พร้อมกับแถบกันลื่นนะคะ ตัวนี้แล้วก็กล้องส่องถอยนะคะ ตัวนี้ออกแล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ ตัวนี้ เป็นไฟท้าย แบบ LED นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะว่า รถตัว XLS 4 ประตูคันนี้น่าใช้ขนาดไหนนะคะ ไปดูภายในกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้มาชมภายในกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ภายในของเขานะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มควบคุมอยู่ตรงแผงประตูด้านข้างเลยนะคะ ตัวล็อกปลดล็อกรถนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะคะ ตัวนี้หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงกลางนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้พวงมาลัยมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงให้นะคะ ตัวนี้ทำให้ลูกค้าไม่ต้องละสายตาออกจากตัวรถนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ห้องโดยสารกว้างขวางน่าใช้มากเลยนะคะ ราคาเบาๆจับต้องได้ง่ายนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแคมเปญโปรโมชั่นดีๆสำหรับเจ้าตัว XLS คันนี้นะคะ เรามีดอกเบี้ยต่ำ 0% ให้กับลูกค้านะคะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกแบบชุดแต่งรอบคันก็ได้นะคะ เพียงทักมาสอบถามแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นพิเศษ ทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดออกได้ง่ายดายเลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านอีกเช่นกันเลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากรถเท่ๆหล่อๆคันนี้ให้กับลูกค้าพิจารณาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ